เอาตับอีกคนหนึ่ง
โอ้ เอาตับกันนะครับ จุเดี๋ยวจุซะกันจุ่มเจียว
นั่น
บัดนี้เดี๋ยว
ปากเลย
ค่อยยกนะก็ได้ ว้าย <laughs> หายก็เบ้าเท่าตัวนี้ เอาจุกัน ใส่ โอ้เอา โอ้
เป็นสร้างก็เป็นผู้ซอยสร้างเป็นผู้ก็เป็นผู้ช่วยสอนเป็นตำรวจก็เป็นตำรวจบ้านได้พ่อได้อ้างและเป็นพ่อกระเท
อันนี้นะครับ อันนี้ผ้าขี้ริ้ว
มาเด้อพี่น้องแซ่บ
ย
เอาบ่เบิ่งโอ้
เอาตับอีกคนหนึ่ง
ซาเพิ่นซาดับซาดีซาโตซานีดอกหมากตะอึดตะอยาก
เอาตับกันนะครับจุเดี๋ยวจุซะกัน จุ่มเจียว
นั่น
อยากหัว
บัดนี้เดี๋ยว
<laughs> โอ้
ปากเลย
ยหลาย
ค่อยยกนะก็ได้ ว้าย
มีรถกระจักรยานห้างคันห้างโซตกดูดู
หายก็เบ้าเท่าตัวนี้
มีหมูกะหมูขี่เหลาหมูขี่เหลาเว้าแห้งเป็นตะยาน
เป็นจังไดเป็นจังไดความรู้สึก ขมไหม
หวานแซ่บครับ
มีบ้านกะหลังน้อยน้อยหลัง
วะ
ตับหวาน
น้อยน้อยนอนบ่วิดคามีหมากะหมาขี่เฮียน
โอ้ อันนี้ตับหวานบัดนี้เอาตอนไหนบัดนี้เอา
UPI อะไร
หมาขี่เฮียนมันบ่เฮาบ่อ่อน
เนื้อได้บัดนี้บัดนี้เนื้อ อันนี้เนื้อใหม่ๆเลยครับเด้อพี่น้อง
มีหมอนกะหมอนขาดขาดเสื้อขาดขาดบักนุ่นโจโก
เดี๋ยวเอาสักกัน
มีผัวก็เป็นคนหัวโอกเล่าเป็นโลกขอกระเซ้าใหม่ๆจังแม่นคักหลายวาสนาข่อยเอ้
โอเคเอาจุ่มมากันนะบัดนี้ แจ่วขมนะครับอันนี้แจ่วขม
เป็นไงรสชาติ
ว้าย ยกโป้แถมควายกันนะ
เป็นสร้างก็เป็นผู้ซอยสร้างเป็นผู้